誰かが君の想いを抱きしめるまで。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะเมะเราก็มาอยู่เกม Kamen Rider เช่นเดิมนะครับผม รอบนี้เราก็มาเล่นตัวอิกซากันหน่อยดีกว่า แหม ซี เอส เอ็ม สวยมาก ยอมใจ
今
<laughs> โอเค เราก็จะไปกับอิกซาโอโตยะนะครับผม
俺の体と才能が正義に燃えている。
ก็คือพ่อของคิบะนั่นเอง เนื่องจากว่าอิกซาตัวนี้เนี่ยเราเล่นไม่ได้นะครับผม จัดว่าเป็นคนละตัวกับของเรา
この俺の素晴らしい戦い。
อืมเอาเขาไปเป็น support หน่อยนึง พ่อเพื่อน พ่อเพื่อน <laughs> เอาพ่อเพื่อนไปเป็นพวกเรา แหมแหมอิกซาดั้งเดิม ก็ดูดี เข็มขัดอิกซานี่ก็อารมณ์ประมาณพวกเข็มขัดไฟเลยอะแม่งเปลี่ยนคนใช้บ่อยเหลือเกิน <laughs> เออ นั่นคือเข็มขัดไฟในยุคถัดไปไม่ใช่แล้วแหมมันก็อยู่ในยุคเดียวกันนะโธ่ก็นะ เห็น ซี เอส เอ็ม แล้วสวยจริงๆอ่ะพี่ยอมมากเลยเออสวยมาก ถึงลูกเล่นจะไม่เยอะ เพราะว่ามันเป็นเข็มขัดของพวกยุคเก่าเนาะเออยุคเก่าแบบว่าลูกเล่นไม่เยอะเลยมีแต่ไฟอ่ะ ถ้าเอาแบบอีไฟเดียวๆเลยไม่มีแต่ไฟเลยครับ ที่เหลือนี่แม่งพึ่งเสียงอย่างเดียวล้วนๆเลย
その命
<laughs> แต่สวยเออยอมใจว่าสวยมากแหมแหมเรียกว่าตัวนี้นี่เน้นเสียงเออเน้นเสียง
手に隠したぞ。
เข็มขัดมันไม่มีลูกเล่นอะไรมากมาย ไม่ใช่พวกแบบยุคใหม่กัน จี โอ อะไรเงี้ยเออไม่ต้องมีไฟเยอะๆหน่อย <laughs> เอ่ออันนี้เราอยู่ด่านที่ไกมูกับบารอนต้องสู้กันนะครับผม โดยเราเนี่ยต้องไปช่วยไกมูเออไม่งั้นเนี่ยโดนบารอนเติบตาย ต้องรีบ <laughs> ด่านนี้ต้องรีบ โอเค
この戦は
ไปกันเลยดีกว่า เราอยู่ในโหมดเปิดตา
この俺の素晴らしい戦いを見せてやる。
ไปเลย โจมตี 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 โจมตี
お前は
ตอนเปิดตาเนี่ยความเร็วในการโจมตีจะสูงนะครับผมโจมตีเร็ว ชาร์จยิงได้เลยเออแต่ว่าถ้าปิดตาเนี่ยไอเดี๋ยวมันยังไม่หมดว่ะ <laughs> เดี๋ยวกูจะปิดตาซะหน่อย
これで
โอเค
しない。これの俺とは違う。
เอ๊ะสวัสดีพ่อ คุณพ่อ พ่อเพื่อน สวัสดีพ่อ โอเค ปิดตา เรามีเวลาจำกัดนะครับผม เกรดสีแดงด้านล่างนั่นเอง ถ้าเกรดเต็มเราก็จะช็อตเลยอ่า
まだまだやれる。これで終わりだ。
อ๋อโจมตีช้า ชาร์จก็ช้า เออโอ้ย โดดหลบขนาดนี้มึงยังจะโดนอีกเนี่ย ยิง มีปืนให้ใช้ ในเมื่อตีมันช้าก็ยิงเอา
まあ見てな。
โอเค ใช้เวลาชาร์จนานกว่าปกติมากเลยไป เดี๋ยวเราไปเบิกเนตรกัน ลงไป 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 ลงไป
奴め、以前より強くなっている。
อ่า เบิกเนตร
俺を励みにしてくれる奴がいるんだ。
เบิกเนตรแล้วยิงเลย ยิง
得られるか。
แตงโม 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 อู
俺の
้
大量だね。
俺こそが戦の
อ่า นั่นไง โดนแตงโมจนได้ เอ้ย เดี๋ยว อืม เออ เออ อย่าไล่ อย่าไล่ กูไม่เอา ไม่เอา ยิง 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 เฮ้ย ไม่ตาย ไม่โดน ไม่โดน ประเด็นคือไม่โดน เออ ฟัน โดนดิ โอ้โห โคตรโดนขัด เออ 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 นั่นแหละแหม เดี๋ยวไอ้พวกนี้ เดี๋ยวเกตแล้วก็หมดละ เอาให้เกตหมดเลยจะได้รู้ว่าเป็นไง อ่า หมดแล้ว เออ ช็อต ไอโอโตยะคงบอก กูโดนมาแล้ว กูเข้าใจว่าเป็นยังไง <laughs> อันนั้นแม่งเล่นซะระเบิดเลย อันนี้ไม่ระเบิดนะครับผมแค่คืนล่าง มีดิดนิดๆ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขอไลซิ่งก่อน
見なさい、戦の新たなる力を。
ยิง
やっぱこいつ手強い。
いい世界だ。世界が力を求めている。
ปืนคู่ ปืนคู่ ปืนคู่
あんた化け物だな。
どうしちゃうな。
相手にならないな。
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลย เอ้า โอโตยะ เดี๋ยวพ่อ พ่อ พ่อ พ่อทำไมไม่เข้ามาพ่อ เออ นั่นแหละ ทำไมมึงไม่เข้ามา ไปอยู่นอกกรอบทำไมเนี่ย
逃がさねえよ。
ยิง ฟันฟัน ยิงเออ ยิงไกลๆ
これが俺の遊び心だ。
ถีบดีๆเพื่อความสวยงามแล้วแม่งก็มีอีนี่มาขวางอีกแล้ว <laughs> นึกซะว่าเล่นคาบุโตะแม่งมีคนมาขวางเนี่ย ไหวไหมไก่หมูจะตายยังเออช่วยเออนั่นแหละไอ้บอลลอนไปไกลๆเลย เรายิงช่วยข้ามกำแพงได้มันก็ดีนะ ไอ้ไก่หมูโดนอีกแล้วเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวช่วย ไหวไหมบาลอน <laughs> บาลอนนะบาลอน เออ โดนเราลุมไง <laughs> ต้องถามมันหน่อยนึง ยิงกราดเลย ไปไหนไปไหนไปไหนโอ้แม่งไม่เป็นไรเลย เอ้ย
これが俺の遊び心だ。
โดดทีบ ยิงอีกสักนัดหนึ่ง
これが俺の遊び心だ。
โดดทีบเออ ทันป่ะอ่าทันทันทัน นึกว่าไม่ทันซะละถ้าเรามาไม่ทันคือเราแพ้เลยเออไก่หมูยังไม่ตาย ดีมาก สวัสดี อ่าสุดยอด อ่า หลบไปคุณพ่อเดี๋ยวเคลียร์เอง เอาเว้ยเออจะมาชาร์จใส่กูเหรอหืม อ่ะโอ้โหไม่คิดว่ามันจะปั่นขนาดนี้ อืม ยิงยิงอ่าอ่าอ่าปืนยิงไม่เข้า นี่ อ่าชาร์จมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยช้าไป อืม อ่าอ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยอย่าไปทำอะไรเพื่อนพ่อเรา ไม่ใช่ดิ เอ่อพ่อเพื่อนเออแหมไม่ใช่เพื่อนพ่อเออ สับสนกับคำพูดแล้วกู เอามา เอาไปเล็งละเฮ้ยอย่าทำอะไร เออ แหมแหมเขาอยู่เฉยๆน่ะเออไอ้นี่ก็ อย่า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  ฟันฟันไปฟันไปเออ เดี๋ยวจะใช้ท่าประสานซะหน่อยน่าจะดี ระหว่างอีกสะสองคน รุ่นเก่ารุ่นใหม่ เออ โอโตยะมาช่วยหน่อยเดี๋ยวโอโตยะเออ มาเก็บเกรดช่วยกูหน่อย จัดเลย จัดเลยเพื่อน <laughs> ไม่ใช่พ่อเพื่อนเออแหม จัดเลยจัดเลยเราจะดูนายสู้ เอาดูดิ ทีบอืมอืมสุดยอดอีกสะ <laughs> เพื่อนพ่อเพื่อนพ่อ พ่อเพื่อนอีกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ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 โอโตยะเขาโหด บอกไม่เทพจริงกูไม่เป็นทั้งคิบะแล้วก็เป็นทั้งเอ่ออะไรนะ เอ่อเป็นทั้งไอ้ไรเดอร์ในบิวอะ กรีดอะเออเออกรีด โอเคเกียร์เต็มละ โอเคไม่ตายประสานหน่อย
来なさい。俺の指示通りの結果だ。
อืมเพื่อความสวยงาม ไอ้สุดยอดเลย <laughs> รุ่นพี่ รุ่นพี่รุ่นพ่ออืม
いやー、大物だね。
こんな嬉しいことはさんねんぶりぐらいだ。
โอเค <laughs> แหมแหมแหม ก็ผ่านไปเลยแล้วกันนะครับผมเออ เดี๋ยวเกมไรเดอร์ใหม่เราก็ไม่ได้เล่นพวกพระรองละ <laughs> เสียดายโคตรๆนะครับผมแหมพวกพระรองเนี่ยคงมาแค่เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วแหละ <laughs> เสียดายสุดๆเลยนะครับผมโอเคก็ไว้เจอกันใหม่ตัวต่อไปแล้วกันนะครับผมเออมีตังค์นี่เดี๋ยวคงไปเก็บซื้อแน่ๆ ซี เอส เอ็ม อีกสานี่สวยงาม <laughs> ไว้เจอกันใหม่ตัวต่อไปสวัสดีครับผม